สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ แอดมินตีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ แฮร์พีชปิดผมบางนะครับ จะเป็นงานรุ่นนี้เลยนะครับ จะเป็นงานทอมือแบบ SILK นะครับ จะเป็นงานทอมือหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับ ขนาดความกว้างของแผ่นงานนะครับ เจ็ดเซนติเมตรนะครับ ขนาดความลึกของแผ่นงานนะครับ เก้าเซนติเมตรนะครับ ความยาวเส้นผมอยู่ที่ ยี่สิบเซนติเมตรนะครับ จะเป็นงานรุ่นนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมาทำการใส่ในหุ่นให้ดูกันเลยนะครับ กิฟจะมีทั้งหมดสองตัวนะครับ ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจ ลูกค้าสามารถแจ้งทางร้านมาได้เลยนะครับ ว่าจะยิบกิฟเพิ่มหรือว่าอะไรนะครับ ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาหวีจัดแต่งของผมนะครับ รุ่นนี้นะครับเหมาะสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาผมบางไม่มากครับ ปกปิดบริเวณด้านบนหรือแสกนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาทำการหนีบให้ดูกันเลยนะครับ ผมได้ทำการเปิดที่หนีบเรียบร้อยแล้วนะครับ หนีบเพื่อให้เข้ารับกับทรงผมหรือเส้นผมเรานะครับ แฮร์พีชปิดผมบางผมแท้นะครับ สามารถสระทำความสะอาดได้นะครับ สามารถย้อมทำสีได้นะครับ หรือว่าทำดัดลอนได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดด้านบนอีกรอบหนึ่งนะครับ รุ่นนี้ครับจะเป็นงานทอมือแบบ SILK นะครับ จะเป็นงานทอมือหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับ จะเป็นงานทอกว้างนะครับ สามารถปัดเปลี่ยนแสงได้นิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อสินค้า สามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมแอดมินตีต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ